สวัสดีค่ะ วันนี้รักบอนไซราชบุรีจะพามาชมการเข้าลวดตะโก จาก อาจารย์ลักษณ์นะคะ อ่า สวัสดีค่ะอาจารย์ลักษณ์
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเข้าลวดต้นนี้กันใหม่ ตอนนี้กำลังจะถกใบก่อน ถกใบเข้าลวดใหม่ค่ะ ต้นนี้จะเป็นไม้ตกกระถาง เราเลี้ยงมาจากเราเลี้ยง มาในกระถางนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางใหม่ เลย เราชำไว้ก่อน ถ้า สมบูรณ์รายละเอียดมาก เราจะเปลี่ยนกระถางให้เขาค่ะ แต่งวดนี้คงยังไม่เปลี่ยนนะคะ คงจะได้เปลี่ยนเป็นคราวหน้า เพราะนี่ก็จะเข้าหนาวแล้ว เราก็จะเข้าถกใบ เอาใบออกก่อน แล้วก็ค่อยเข้าลวดใหม่ให้เขา นี่ แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ แดดดำๆแต่อ้าวมากเลยค่ะ ดู ดูใส่หมวกก็รู้ safety นะดู ไม่ได้ safety อุปกรณ์ว่าอะไรจะตกใส่นะคะ safety แดด <laughs> ขโมยขโมยหมวกเขามาใส่ค่ะ <laughs> เราเดี๋ยวเราเข้า จะเข้าลวดใหม่นี้ เราไล่ เด็ดใบก่อน ไม้ตัวนี้เราเลี้ยงมาหลายปีเราเลี้ยงจาก ตอเดิมเลยนะคะ ไม้นี่ อันนี้เป็นกิ่งใหม่ อันนี้กิ่งใหม่ตัดนี่ นี่กิ่งใหม่ นี่กิ่งใหม่ กิ่งใหม่หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นกิ่งใหม่ชุดนี้ เร็วแล้วก็จะโยกเข้าใหม่เพราะรายละเอียดเขาได้เพราะกิ่งพวกนี้ยังไม่ได้เอาลวดออกเลยค่ะ รอชมนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าลวดกันใหม่ค่ะ ตอนนี้เราเริ่มกำลังไล่เข้าลวดนะคะ เรามาดูลายลวดกัน เราจะโยก ขึ้นลง แล้วก็ทำให้เห็น เราจะเข้าตั้งแต่โคนกิ่งเลยนะคะ เราจะไม่เข้าเฉพาะปลายช่วงนี้ เราจะเข้าไปเลย ไล่ยาวไปเลย กรรไกรเรานี่อเนกประสงค์ ทั้งตัดไม้ตัดกิ่งไม้ตัดลวดได้พร้อม มีตัวแสบเข้ามาอีกแล้ว เข้ามาอีกแล้วตัวแสบ ดื้อจริงๆ อืมดูค่ะตัวแสบเข้ามาแล้วน่ะ จะมาหากินนม ดูตัวแสบเลยนะ ดื้อมากเลยค่ะ เรามาให้ดูลายลวดที่เราเข้าก่อนนะคะ เราเริ่มเข้าใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ลวดที่เราเข้าก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันทีละกิ่งว่า เป็นยังไง เรามาดูด้านนี้ก่อนนะคะ อันนี้เราก็ทำเป็นแบบ เราจะแยกนะคะ แยกกิ่งใคร เราจะเข้าช่วงนี้ตอนพวกนี้ยังต้องรอรายละเอียดอีกนะคะ ตอนนี้เข้า ต้องรอรายละเอียดแตกอีก เรามาให้ดูนะคะ จะเป็นชั้นชั้นไม้ก็จะจบอยู่ประมาณ ประมาณนี้ ดูเถอะ นักเลงน้องกินนมค่ะ ดูเถอะ นี่นักเลงร้องกินนมกันตรึมเลย ไม่อยากพูดมากค่ะแข่งกับเสียงเขาไม่ไหวเขาร้องกินนมกันค่ะ นู่นออกมานู่นอีกแล้วนู่น นู่นเข้ามานู่นกินใบไม้แล้วค่ะนักเลง นี่มาดูรายละเอียดเข้ากิ่ง ลูกพี่ ดูนักเลงนั่นดูลูกเลงแอบกินใบไม้ค่ะนั่น จะนั่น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  จัดการหน่อยครับ ไม่ได้นะเดี๋ยวเคยครับ เข้ามาแอบกินใบไม้ครับ มีไม้เรียวไง นั่นนั่นไล่ตัวนี้ด้วยเนี่ย นี่ตัวนี้ด้วยเนี่ยนักเลงจะออกมาเดี๋ยวเคยเคยเข้ามาแล้วจะเคยแล้วถ้าลองได้กินจะเคยกินยอดหมดเลยค่ะ ด้วนหมดเลยเขาได้เข้ามาแล้วอ่ะ เขาจะเข้ามาแล้วเขาจะ เขาจะมากิน อันนี้กำลังซนเลยอ่ะเนี่ยน่ะน่ะนักเลงมาแล้วน่ะหากินใบไม้น่ะนู่นนู่น นู่นนู่นนู่นนะดูนักเลงแอบแอบขโมยกินใบไม้ดูนี่ดูดินะ เรามาดูกันต่อนะคะ ไล่นักเลงไปแล้ว เราก็มาดูกันต่อยอดก็จบประมาณนี้ ยอด ยอดก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ไม้ต้นนี้ก็จะรอรายละเอียดอย่างเดียว เราทดต่อไปหมดแล้วทด ทดแล้วแต่ละอันนี้ก็ทดแล้วทดแล้ว ตอนนี้ก็รอเข้ารายละเอียด <laughs> นักเลงนักเลง นักเลงเต็มไปหมดเลยนี่ค่ะ นี่ก็ไล่เราจะได้ดูเป็นชั้นตั้งแต่ยอดนะคะ ยอด ยอด แล้วก็จะเข้าเป็น กิ่งใครกิ่งมันเลยเราก็เดี๋ยวเวลาแตกมามีใบข้าวรายรายราย งวดหน้าก็รายละเอียดก็จะเพิ่มอีก นี่มันเป็น ใกล้เสร็จยังคะ
ใกล้แล้วครับ
เราเข้าลวดเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ เล็กเกินไปอันนี้โยกไม่ได้ก็จะเข้าเพิ่มอีกเส้นหนึ่ง
เสริมอีกเส้นหนึ่ง
แล้วเสริมอีกเส้นหนึ่ง แย่ นักเลงเราแย่แล้วค่ะน่ะ อยากเข้าแย่แล้วนู่น อยากกินนมแย่ในคอกก็อยากกินกระถินแย่แล้วเนี่ย นักเลงเราอะเต็มคอกเลย
เสร็จเรียบร้อย
นี่ดูดิเนี่ยจะเข้าแล้วนักเลงเรา ล้อเลยค่ะ นี่นี่นั่นล้อรอกินเลยค่ะ นักเลงรอกิน ฝนตกอ่ะตัวคลักกันไปหมดเลยพวกนี้ ฝนตกแฉะมากเลย เรามาดูต้นไม้กันดีกว่าค่ะ เรามาดูไล่ดูค่ะ เรามาไล่ดูนะทีละกิ่ง นี่กิ่งยอดนะคะนี่อันนี้เป็นกิ่งยอด กิ่งยอดค่ะ แล้วก็ไล่ขึ้นมา นี่เป็นกิ่งยอด ช่วงยอดค่ะ มาตัวนี้เราเข้าลวดเสร็จนะคะ แล้วก็มาให้ชมกัน เป็นไงบ้างคะ ติชมกันได้นะคะ ก็คงจะถูกใจ ในการทำไม้ของเราไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบ ไม้ที่เราทำ ชอบคลิป ที่เราทำ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ถ้าชมแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราต้นนี้ไม้ต้นนี้เราให้ชมแต่เพียงเท่านี้ ถ้างวดหน้ารายละเอียดเขามาใหม่เราถกใบเอาลวดออก เราก็จะทำคลิปเพิ่มว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปถึงไหน แต่คลิปนี้ เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ